เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ
ทำไมไม่แข็งวะล่ะ
เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ
โดนน้ำ
มาค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนลุมค่ะงานกาชาดสวนลุม สวยงามมากค่ะไฟสวยมากเพื่อนๆเห็นไหมคะ อะไร
ไอ้ขอทานที่มีตังค์เป็นไอ้นี่ไง
เป็นล้านเลยนะ
คนไทยก็ไม่ใช่
ไม่น่า
ภาษี
เขาขอได้เยอะนะพูดถึง
มันมีมานานแล้ว ว่าจะลอง เผื่อว่าแบบจะเกิดในทางนี้แบบ
อะไร
ไอ้ขอทานที่มีตังค์เป็นไอ้นี่ไง
เป็นล้านเลยนะ
คนไทยก็ไม่ใช่
ไม่น่า เขาขอได้เยอะนะพูดถึง
มันมีมานานแล้ว แต่แค่มันจับไม่ได้
สำโรงก็ยังมีเยอะเลย
เนี่ยว่าจะแบบลองก็เลยไว้ผมยาวไงไว้หนวดอะ ลองขอทาน
ทำไมน่ากินจังมันคืออะไร มันคืออะไรอัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่หิวแล้ว
น่ากินมากเลยอ่ะ
แต่คนต่อคิวเยอะเกิน
ใช่คนต่อค่ะ
โทษนะครับพี่งานมีถึงเท่าไหร่ งานมีถึงวันอาทิตย์เผื่อแม่มาซ้ำ เพราะ
เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะ
เรื่องไหนก็ทำได้
แม่ทำไม่เป็น
ทำตัวของของก่อน
บรรยากาศสวยมากค่ะ
ไม่ได้รวยกับเธอ
เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ โอเคค่ะ โอ้ย
ว่าทำเป็นเดี๋ยวนี้พูดตรงๆ
แค่บอกรหัสมาเหรอหรือยังไง
อย่าไปบอกคนอื่นมั่วเดี๋ยวคนอื่นมาใช้ Wi-Fi บ้านเราหาคนมา
อ๋อ ค่ะ
แต่แค่มันจับไม่ได้
สำโรงก็ยังมีเยอะเลย
เนี่ยว่าจะแบบลองก็เลยไว้ผมยาวไงไว้หนวดแล้ว ลองขอทาน ยี่ห้อเดียวกันล็อกอินให้แล้ว
เออ
อ๋อ ต่อ Wi-Fi วันนี้ยังไม่เป็นต้องให้คนมาต่อให้ เวลาถึงบ้านเล่นไม่ได้ต่อ Wi-Fi ไม่ได้
ค่ะ
โทษนะคะพี่งานมีถึงวันที่เท่าไหร่ งานมีถึงวันอาทิตย์เผื่อแม่มาซ้ำ เพราะ
อืม
มันไม่แข็งว่าหรอ ใช่คือนั้น เป็นเรื่องง่ายมากเลยไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกัน
ต่อ Wi-Fi เหรอ ต้องกดอะไร
เด็กน้อย10 ขวบ ว่าจะลอง เผื่อว่าแบบจะเกิดในทางนี้แบบ
เยอะแยะเลย โอเคค่ะ โอ้ย คิวเยอะ น่ากินมากเลยค่ะ มันเหมือนพิซซ่า ขนมปัง เยอะแยะเลย คิวเยอะ น่ากินมากเลยค่ะ มันเหมือนพิซซ่า ขนมปัง
ยี่ห้อเดียวกันล็อกอินให้แล้ว
เออ
อ๋อ ต่อ Wi-Fi วันนี้ยังไม่เป็นต้องให้คนมาต่อให้ เวลาถึงบ้านเล่นไม่ได้ ต่อ Wi-Fi ไม่ได้
ค่ะ
งานมีถึงวันที่เท่าไหร่ งานมีถึงวันอาทิตย์เผื่อแม่มาซ้ำ เพราะ
อืม สวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูสิค่ะ
ที่ใหม่ก็ทำได้ทำได้
แม่ทำไม่เป็น
แต่แค่มันจับไม่ได้
สำโรงก็ยังมีเยอะเลย
เนี่ยว่าจะแบบลองก็เลยไว้ผมยาวไงไว้หนวดแล้ว ลองขอทาน
เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ มากค่ะ
โทษนะคะพี่งานมีถึงวันที่เท่าไหร่ งานมีถึงวันอาทิตย์เผื่อแม่มาซ้ำ
สวยงามจริงๆเลย ไประยิบระยับไปหมดเลย เห็นไหม
เดินไม่เนี่ยเผื่อเดินกันเดียว
จะมาได้ยังไงล่ะวันอาทิตย์ก็ไปหาหนูไงวันจันทร์เราก็ไปธุระกัน
นั่งรถไฟฟ้ามา เออว่ะ
พอหนูเปลี่ยนใจมาไม่เอา
ไปดีกว่า หิวมากเลยอยากกินขนมจีน
เยอะแยะเลย
ใหญ่มากมันมีหลายโซนเดินวันนี้ไม่หมด
แสดงว่าย่าก็ต้องมาเดินเพราะย่าอยู่ใกล้
โอ้ย ป่าอย่าเดินมาจากบ้านยังได้เลย โอ้ยไม่ได้อย่าไกลเกิน
ไกลอยู่ไกลอยู่
ต้องเดินตัดสวนไอ้เนี่ยมาไปเจอ จะถามเพื่อน
สวยมากอะไร
ไอ้ขอทานนี่มีตังค์เป็นไอ้นี่ไง
เป็นล้านเลยนะ
ร้าน คนไทยก็ไม่ใช่
ไม่น่า
ภาษีก็
เขาขอได้เยอะนะพูดถึง
มันมีมานานแล้ว ยี่ห้อเดียวกันล็อกอินให้แล้ว
เออ
อ๋อ ต่อ Wi-Fi วันนี้ยังไม่เป็นต้องให้คนมาต่อให้ เวลาถึง บ้านเล่นไม่ได้ ต่อ Wi-Fi ไม่ได้ว่าง
แม่ไม่ต้องกินข้าว
อยู่ไหนอ่ะ มาทางไหนกัน ว่าจะลอง เผื่อว่าแบบจะเกิดในทางนี้แบบ
สวยงามจริงๆเลย ไประยิบระยับไปหมดเลย เห็นไหม โอเคค่ะ โอ้ย
ใช่คือนั้น เป็นเรื่องง่ายมากเลยไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกัน
ต่อ Wi-Fi เหรอ ต้องกดอะไร
เด็กน้อย10 ขวบก็ทำเป็นเดี๋ยวนี้พูดตรงๆ
แค่บอกรหัสมาเหรอหรือยังไง
อย่าไปบอกคนอื่นมั่วเดี๋ยวคนอื่นมาใช้ Wi-Fi บ้านเราหาคนมา
อ๋อ
เดี๋ยวกินขนม ได้ ไม่
เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ